มันเป็นคนที่เคยทะเลาะเคยมีปัญหากับคุณอะแต่เขาก็ อะ เขาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะเขาอาจจะเป็นคนนี้นะคะที่ที่ หันหลังเนี่ยนะที่ยอมวางดาบลงแล้วเขาก็แบบเบื่อรำคาญขี้เกียจทะเลาะกับคุณไม่มี คือมันเบื่อ มันน่าเบื่อนะคะเขารู้สึกว่า อืม อืม คุณอาจจะมีปัญหากับชาวธาตุน้ำธาตุลมนะคะ ขึ้นมาสองใบเลย อายุน้อยกว่า คุณอาจจะเป็น คุณอาจจะมีคนดิวด้วยหลายคนหรือเปล่า คุยหลายคนอะคุณอะ Five of Wands นะ ทะเลาะกับคนนู้นธาตุลมคุณก็ทะเลาะธาตุน้ำคุณก็ทะเลาะ ทะเลาะกับเขาไปหมดนะคะ อืม มีความขัดแย้งกับเขาไปหมด Five of Wands Five of Cups นะ เนี่ย ไม่เข้าใจกัน มีปัญหา มีความขัดแย้งไม่เห็นความคิดเห็นต่างหรือไม่ลงรอยนะ ก็คนนี้อาจจะชาวนั่นแหละอย่างที่บอก ขึ้นมาสาม energy นะคะ ยกเว้นธาตุไฟ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณ อกหัก เสียใจนะคะ เศร้าใจ คุณรู้สึกผิดหวังกับ การกระทำของเขานะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็ ก็รู้สึกผิดหวังกับความ รัก การกระทำของเขา Five of Pentacles อืม คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ย ทำให้คุณสูญเสียเงินก็เป็นไปได้นะ จำนวนมาก ไพ่ห้าห้าขึ้นมาหมดเลยนะ ห้าไม้ ห้าดาบ ห้าเหรียญ ได้ไพ่ไม่ดีเท่าไหร่ คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้ เป็นราศีเมษได้ เนี่ย เป็นพลังงานที่แย่ๆในชีวิตคุณ เป็น Devil นะ ราศีมังกรได้ ราศีเมษได้นะ Emperor เข้ามากับ อ่า Devil คนคนนี้ทำให้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสียเงินไปกับคนคนนี้มากมาย หรือคนคนนี้อาจจะมาหลอกมาโกงเงินคุณก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะไปลุ่มหลงใน อืม ตัวเขา แต่ตอนนี้ อืม คุณอาจหรือไม่นะ หรือไม่คนคนนี้มาทำให้เหมือนขัดผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ทำให้คุณแบบ อืม หรือเรื่องราวจะสลับกันนะ เออ ไม่สิ คนคนนี้นะ อาจจะอาจจะเป็นคนที่ คุณรู้จักแหละนะ แต่ว่าเขามีความเป็น ผู้นำในตัวสูง เป็นคนหัวแข็งนะ Emperor เป็นคนชอบควบคุมผู้อื่น ชอบควบคุมบงการชีวิตผู้อื่น นะ ทั้งคำพูดทั้งการกระทำ ถ้าคุณรู้สึกว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันไม่ มันไม่ทำให้คุณแฮปปี้อ่ะ อืม คุณอาจจะดิวกับเนี่ยแหละ ราศีมังกร ธาตุลม ธาตุน้ำ มิถุนตุลกุม อ่า ธาตุลม เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่นเด่น ตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือตัวเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภามังกร ขัดแย้งกันตลอดเลย มันมีทุกอย่าง ทั้งขัดแย้งทั้ง คนคนนี้ขัดแข้งขัดขาแล้วดูดูความสัมพันธ์ เดี๋ยวคราวนี้ขอ clarify เยอะๆหน่อย Devil แล้วห้าเหรียญ ห้าเหรียญ Devil มีประเด็นกองสามนะเขา clarify ให้เยอะหน่อยนะ กองหนึ่งกองสองไม่ต้องน้อยใจหรอก นี่ไง King of Cup อืม คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่มีอายุโตกว่าก็ได้นะ มีความนิ่ง มีความใจเย็น มีความใจดี จะมีคน เข้ามาช่วยคุณ ให้พ้นจากปัญหานี้ไปเหรอ ขยายห้าเหรียญคือ อืม